No Time To Relax สุดยอดบอร์ดเกมบริหารชีวิตสุดสมจริงกับคอนเซปต์ที่ให้ผู้เล่นทำการบริหารเวลาชีวิตที่มีอยู่อย่างจำกัด และการบริหารการเงินให้มุ่งสู่เส้นทางชีวิตที่แสนลงตัว
ซื้อหวย
เฮ้ยสองใบเลยเหรอ
และในวันนี้ผู้เข้าแข่งขันคือเหล่าชายผู้บริหารชีวิตจริงได้อย่างเหลวแหลก
เออกูเป็นไอเหลี่ยมเอง
เป็นนี่เลยหนุ่มหน้ามนผมเป็นผมเป็นครูหัวล่นเนี่ย
เหลือแต่ตัวผู้หญิง
แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าพวกเราผ่านคอร์สการใช้ชีวิตแบบรวบรัดนี้ไปได้ เราก็จะเป็นชายผู้สามารถบริหารชีวิตได้อย่างลงตัว เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ใครกันที่จะเป็นยอดนักบริหารชีวิตและใครกันที่จะเป็นไอ้พวกใช้ชีวิตพัง ถ้าหากว่าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเถอะครับ
สั้นๆเลยนะเกมนี้ คือเราจะต้องบริหารชีวิตทำการหางานทำหาการศึกษา แล้วก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่ เพื่อจะได้มีชีวิตรอดต่อไปในวันถัดๆไป
ใช่เลยครับ อย่างที่ผมได้อธิบายไปข้างต้น นี่คือกติกาง่ายๆของเกมเกมนี้ แรกที่ผมได้ทำนั่นคือการซื้อหนังสือพิมพ์เพื่อดูเป้าหมายรองของเกมเกมนี้ ต่อมาคือเข้าสมัครงานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ โดยที่ไม่ลืมที่จะลงเรียนเพื่อเพิ่มการศึกษา ก่อนจะจบวันด้วยการกินเฟรนช์ฟรายแซ่บของโปรดก่อนที่จะไปทำงาน ต่อมานั้นเป็นตาของไทม์โดยที่ตาของเขานั้นก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากผมมาก มีเพียงแค่อาชีพที่เขาได้เลือกทำและก็ในส่วนของ
เป็นนักก้าวเรา ซื้อหวย
และต่อไปเป็นตาของพงษ์ชายที่ขึ้นชื่อว่ามีความรู้มากที่สุดเพราะว่าต้องไปเป็นครูในอนาคตด้วยความมักใหญ่ไฟสูงและความหัวก้าวหน้าเขาได้เลือกอาชีพเป็นนักวิจัยก่อนจะพบกับความจริงที่ว่าตอนนี้การศึกษาของเขายังไม่พอจึงได้ทำการเข้ารับการศึกษาอย่างรวดเร็วและจบหลักสูตรเร่งรัดแต่ก็ต้องกลับมาพร้อมความผิดหวังเพราะประสบการณ์ทำงานของเขายังคงไม่พอและด้วยเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดพงษ์ได้เลือกทำงานร้านฟาสต์ฟู้ดเพื่อที่จะได้กินข้าวไปทำงานไปแต่ชีวิตก็มักจะเล่นตลกกับเราเสมอ
ข้าวไม่ได้กินแล้ว
ไม่
แล้ว
เรียบร้อย
ยัง
เนี่ย
และคนสุดท้ายนั่นก็คือโอมเขาได้เลือกที่จะเป็นพนักงานของธนาคารประจำเมืองต่อด้วยเข้ารับการศึกษาแวะกินเฟรนช์ฟรายแซ่บออกกำลังกายและจึงกลับไปทำงาน และทุกครั้งที่เริ่มต้นอาทิตย์ใหม่ก็จะมีการสุ่มเหตุการณ์สมมุติขึ้นรวมไปถึงเหตุการณ์ต่อเนื่องโดยจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายเกิดขึ้น
นี่จั่วการ์ดหนึ่งใบไอ้เหี้ยกูโดน
ผมเริ่มต้นวันด้วยการทำงานอย่างหนักจากนั้นก็นำเงินที่ได้จากการทำงานไปลงทุนแวะเติมความรู้เข้าสมองแล้วจึงจบวันด้วยการเติมกระเพาะด้วยเฟรนช์ฟรายแซ่บของโปรดตาของไทม์เริ่มต้นด้วยการเสียตังค์แลกความสุขต่อด้วยการทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ประจำวัน
ไปงานแฟนซีแลกกับเวลาซื้อหวยก่อนอย่าลืม
เดินทางไปทำงานและแวะกินเฟรนช์ฟรายแซ่บของโปรดแวะดูหุ้นน่าลงทุนก่อนจะผิดหวังแล้วจึงกลับไปเรียนตาของพงษ์เริ่มด้วยการถูกลดพลังงานเนื่องจากลืมกินข้าวในตาที่แล้วแต่ประสบการณ์นั้นสอนคนพงษ์จึงได้รีบไปกินข้าวก่อนจะเริ่มทำงานเป็นพนักงานขายฟาสต์ฟู้ดต่อด้วยการไปเติมความผิดหวังที่ต้องแห้วจากงานนักวิจัย
ยี่สิบจากสองร้อย
ยี่สิบ
จากนั้นจึงได้ทำการระบายอารมณ์ด้วยการช้อนไบต์คอยที่กำลังราคาขึ้นตาของโอมเริ่มต้นด้วยการถูกรีดไถจากเหตุการณ์แบบสุ่มเขาจึงได้รีบมุ่งหน้าไปทำงานเพื่อหาเงินแวะกินเฟรนช์ฟรายแซ่บเข้าเรียนจนจบหลักสูตรก่อนจะใช้พลังงานเฮือกสุดท้ายเพื่อทำงานเก็บเงินเริ่มต้นตาของผมอีกครั้งด้วยการเสียเงินจากเหตุการณ์แบบสุ่มผมจึงรีบเข้างานและได้เริ่มทำภารกิจอันแสนยิ่งใหญ่
ซื้อหวย
เฮ้ยสองใบเลยเหรอ
แวะเข้าเรียนจนจบหลักสูตรต่อด้วยการไปกินเฟรนช์ฟรายแซ่บของโปรด พร้อมทั้งออกกำลังกายก่อนที่จะหมดวัน และต่อมาก็เป็นตาของไทม์ไทม์เองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนเหตุการณ์แบบสุ่มรีดไถเงินไปไทม์เลือกที่จะเปิดวันด้วยการเลือกทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่
เล่นหวย
จากนั้นจึงตรงไปที่ธนาคารเพื่อเลือกซื้อหุ้นที่จะเอามาทำกำไร
ช้อนช้อน
แวะไปทำงานที่ฟิตเนสกินเฟรนช์ฟรายแซบก่อนจะผิดหวังเพราะว่าเงินไม่พอเนื่องจากเอาไปกินเฟรนช์ฟรายแซบแล้ว พงเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเสียเงิน สิบเอ็ด เหรียญ จากนั้นแวะกินเฟรนช์ฟรายแซบก่อนที่จะทำงานที่ร้านฟาสต์ฟู้ดจนแทบจะหมดวัน พงใช้เวลาอันน้อยนิดที่เหลือทำการออกกำลังกายสองครั้งเพื่อรักษาสุขภาพของตัวเอง และจบวันไปอย่างน่าเสียดาย โอมเริ่มต้นวันด้วยการเสียเงินด้วยอีเวนต์แบบสุ่ม
ตัวนี้ไม่มีตังค์ด้วยเลย
เลิกเล่นหวยสักทีสิวะ
ซื้อหวย
หลังจากเสียเงินให้กับวิธีรวยทางลัด เขาก็ได้ไปดูว่าตัวเองเหมาะกับตำแหน่งใหม่หรือยัง ก่อนจะต้องผิดหวังและกลับไปทำงานที่ธนาคารในตำแหน่งเดิม กินเฟรนช์ฟรายแซบและออกกำลังกายในช่วงพักเที่ยง และกลับไปทำงานต่อเพื่อจะได้เก็บชั่วโมงในการทำงาน ผมเริ่มต้นวันกับจดหมายบอกลาเมนูที่ผมรัก พร้อมจดหมายอีกฉบับที่ผมนั้นดอยหุ้นตูดหมู อีกทั้งยังมีอีเวนต์ลดเงินแบบสุ่ม ปิดท้ายด้วยใบทวงค่าเช่าห้อง
โอ้โหอะไรขนาดนั้นวะ
ซุน
กูซุนเลยอะกูโดนขนาดเนี้ย
ผมเข้างานและทำงานอย่างขันแข็ง ต่อมาผมได้เปลี่ยนเจ้าเมนูโปรดของผมที่เป็นเฟรนช์ฟรายแซบได้กลายเป็นเบอร์เกอร์ตีนไก่แทน จากนั้นจึงกลับไปทำงานอีกครั้ง พร้อมกับนำเงินที่ได้ไปจ่ายค่าเช่าห้องที่ค้างอยู่ และในด้านของไทม์เองก็ไม่ต่างจากผมมาก ทั้งเรื่องที่จะต้องเปลี่ยนเมนูโปรด และเรื่องที่จะต้องหาเงินมาจ่ายค่าเช่าห้อง ไทม์หมดเวลาทั้งวันไปกับการหาเงินและเปลี่ยนเมนู หลังจากนั้นเขาจึงแวะไปที่โรงเรียนเพื่อทำการเรียนให้จบคอร์ส เป็นอีกครั้งที่พงเริ่มต้นวันใหม่ด้วยข่าวร้ายมากมาย ก่อนจะแวะไปกินเบอร์เกอร์และทำงานที่ร้านไก่ทอด ต่อด้วยการไปจ่ายค่าเช่าที่ค้างเอาไว้อยู่ ต่อด้วยการไปตอกย้ำความไร้ประสบการณ์กับอาชีพนักวิจัย หลังจากที่ได้รู้ว่าชีวิตกำลังขาดความสุข พงได้ทำการซื้อตั๋วดูเบสบอลสำหรับสุดสัปดาห์ และกลับไปทำงานขายไก่จนหมดวัน เช่นกันกับโอมที่ได้รับสารพัดข่าวร้าย เขารับมือด้วยการทำงาน ทำงาน ทำงาน และทำงาน จากนั้นจึงไปจ่ายค่าเช่า แล้วก็แวะไปกินข้าว หลังจากนั้นก็กลับมาทำงาน ทำงาน ทำงานจนหมดวัน ผมเริ่มต้นวันใหม่ พร้อมกับพบว่าชีวิตเองก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ผมได้เข้างานและทำงานอย่างหนัก จากนั้นจึงแวะไปร้านไก่ทอดเพื่อกินเฟรนช์ฟรายแซ่บเมนูโปรดของผมอีกครั้ง และในที่สุดผมก็ได้พบว่าผมสามารถเลื่อนตำแหน่งจากเด็กถูพื้นไปเป็นแคชเชียร์ได้แล้ว ผมจึงได้จบวันด้วยการเปลี่ยนตำแหน่งงานของตัวเอง ไทม์ตื่นขึ้นมาและได้รับรู้ว่าสิ่งที่เขาลงทุนไปนั้นเท่าทุน เขาจึงได้มุ่งหน้าเพื่อไปทำงานอย่างขันแข็ง และได้ทำการแวะกินเฟรนช์ฟรายแซ่บแสนอร่อย ก่อนจะแวะไปเปลี่ยนตำแหน่งงานของตัวเอง และได้ทำการแวะไปที่ธนาคารเพื่อทำการหาซื้อหุ้นตัวใหม่ๆ เพื่อจะมาลงทุนอีกครั้ง ก่อนจะจบวันอันแสนสดใสด้วยการออกกำลังกาย พงเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดใส อันเนื่องมาจากการที่เขาได้ไปดูเบสบอลในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และด้วยความอารมณ์ดี พงได้แวะกินเบอร์เกอร์ตีนไก่ก่อนที่จะเริ่มทำงาน แต่สุดท้ายก็ต้องมาเสียเงินกับการมือลั่นกินเมนูที่แพงที่สุดในร้านไป
เฮ้ย
มีค่าทำงาน
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตังหายเลยสัตว์ใครใครใครเล่น
และด้วยความเงินเหลือพงได้ทำการเข้าซื้อบัตรรถเมล์ที่จะทำให้การเดินทางของในแต่ละวันนั้นง่ายขึ้นและได้ทำการย้ายอาชีพจากพนักงานทอดไก่มาสู่อาชีพถนัดอย่างการเป็นครูโอมเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสุดจะเซ็งจากนั้นจึงเข้าทำงานที่ธนาคารอย่างหนักต่อด้วยการแวะกินเฟรนช์ฟรายแซ่บในตอนพักเที่ยงและจึงออกกำลังกายจากนั้นจึงทำการเปลี่ยนตำแหน่งงานของตัวเองเพื่อเพิ่มฐานเงินเดือนที่ไม่ค่อยจะพอสักเท่าไหร่ผมเริ่มต้นวันใหม่อีกครั้งพร้อมกับข่าวดีที่ได้รู้ว่าหุ้นตูดหมูที่ได้ซื้อไว้นั้นได้กำไรแต่ดีใจได้ไม่นานก็ต้องมาเสียเงินส่วนนั้นไปเนื่องจากอีเวนต์ลดเงินแบบสุ่มเคราะห์ซ้ำกรรมซัดชุดที่ใส่ดันมาขาดอีกผมจึงรีบตรงไปห้างสรรพสินค้าเพื่อซื้อชุดใหม่เพราะว่าชุดนั้นจำเป็นต่อการทำงานก่อนจะแวะกินเฟรนช์ฟรายแซ่บและออกกำลังกายแวะทำงานสักนิดก่อนจะหาหุ้นตัวใหม่ที่จะลงทุนต่อเนื่องจากอีเวนต์ชุดระเบิดนั้นเป็นอีเวนต์บังคับสำหรับทุกคนไทม์เองก็ต้องเข้าทำงานเพื่อจะหาเงินไปซื้อชุดและจึงแวะไปกินเฟรนช์ฟรายแซ่บต่อที่ร้านไก่ทอดก่อนที่จะแวะมาสมัครคอร์สเพื่อเสริมความรู้ให้ตัวเองและเช่นกันพงเองก็ต้องหาชุดใหม่สำหรับไปสอนในฐานะของครูพงได้เข้าสอนเพื่อจะหาเงินไปซื้อชุดที่จะใช้ในการใส่สอนในวันถัดๆไปก่อนจะจบวันด้วยการให้รางวัลชีวิตตัวเองด้วยการกินเฟรนช์ฟรายชุดใหญ่เริ่มต้นวันใหม่ของโอมด้วยการถูกรีดไถจากอีเวนต์แบบสุ่มพร้อมกับอีเวนต์ชุดขาดโอมจึงได้ใช้โอกาสนี้ในการซื้อชุดใหม่สำหรับตำแหน่งงานใหม่ด้วยเลยจากนั้นตามด้วยการทำงานอย่างหักโหมเพื่อนำเงินที่ได้เข้าซื้อหุ้นตามคำแนะนำของโบรกเกอร์
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาเลยไอ้เงินน่ะดีนี่
ค่อย
เออนั่นแหละอ๋อเลย
แหละ
แวะกินเบอร์เกอร์ตีนไก่สักหน่อยก่อนที่จะกลับมาทำงานในฐานะของคนขยันอีกครั้งผมเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการถูกอีเวนต์หักเงินอีกแล้วแต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคผมได้ทำการโหมงานอีกครั้งจากนั้นจึงได้ทำการแวะกินไก่ทอดตามด้วยการนำเงินที่ได้จากการทำงานไปลงทุนในหุ้นตัวใหม่ก่อนจะจบวันด้วยการไปที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อทำภารกิจอันแสนยิ่งใหญ่อีกครั้ง
หวยหนึ่งทำงานอีกหนึ่ง
ในตาของไทม์นั้นเริ่มต้นด้วยกำไรมากมายจากการลงทุนที่เขาได้ลงทุนเอาไว้ต่อด้วยการทำงานอย่างต่อเนื่องทำให้ไทม์มีเงินสะสมอยู่มากมายแวะกินเบอร์เกอร์ตีนไก่ยามเช้าก่อนกลับไปทำงานอีกครั้งและนำเงินที่ได้มาไปซื้อตั๋วรถเมล์เพื่อใช้ในการเดินทางสะดวกและจบวันด้วยการจองตั๋วคอนเสิร์ตสุดสัปดาห์เพื่อใช้ในการพักผ่อนสำหรับการทำงานที่ผ่านมา ในตาของพงษ์เริ่มต้นด้วยการถูกต้มตุ๋นทางอินเทอร์เน็ตเขาจึงไม่รอช้ารีบไปมหาลัยเพื่อทำการสอนและเรียนควบคู่ไปในเวลาเดียวกันก่อนจะแวะกินเบอร์เกอร์ตีนไก่ที่ร้านไก่ทอดและดิ่งไปที่ธนาคารเพื่อนำเงินที่ได้ไปลงทุนตามคำแนะนำของโบรกเกอร์
ไอ้อันนี้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่พอได้อยู่
ตามกูมาตามกูมาตามกูมา เอาเลยไอ้
ตามพี่เต้ไป
เออ
เออ ชื่อโบเกอร์
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่พารวย
โบเคนเลยมึง
ในตาของโอมนั้นเริ่มต้นด้วยการเสียเงินเพื่อแลกกับความสุข ต่อด้วยการไปทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำเงินที่ได้ไปซื้อตั๋วรถเมล์เพื่อใช้ในการเดินทางที่สะดวกยิ่งขึ้น ก่อนจะแวะซื้อตั๋วเพื่อไปดูการแข่งขันเบสบอลสุดสัปดาห์ และจบวันด้วยการแวะกินเบอร์เกอร์ตีนไก่ก่อนไปออกกำลังกาย เริ่มต้นตาของผมอีกครั้งด้วยข่าวดี เพราะสิ่งที่ผมได้ลงทุนไปนั้นได้กำไรกลับมาอย่างมาก เมื่อสิ้นสุดข่าวดี ผมได้เข้างานเพื่อที่จะได้นำเงินที่ได้มานั้นไปจ่ายค่าเช่าห้อง และเป้าหมายถัดไปของผม นั่นคือการเลือกซื้อหุ้นตัวใหม่เพื่อที่จะนำมาทำกำไรอีกครั้ง แต่เมื่อผมเข้าไปดูกราฟ ผมกลับพบว่ายังไม่มีหุ้นตัวไหนที่น่าลงทุนในตอนนี้ ผมจึงนำเงินที่มีอยู่ไปทำการซื้อตั๋วดูฟุตบอลสุดสัปดาห์ เนื่องจากความเครียดของผมจากการทำงานนั้นมีมากขึ้น ก่อนที่จะแวะกินเฟรนช์ฟรายแซ่บเมนูสุดโปรดของผมที่ร้านไก่ทอด และจบวันด้วยการแวะฟิตเนสเพื่อทำการซื้อคอร์สโยคะร้อนที่ดีต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก ตาของไทม์เริ่มต้นด้วยความสุขที่ล้นหลามเนื่องจากการไปคอนเสิร์ตพิเศษในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ด้วยความอารมณ์ดีไทม์ทำงานอย่างขยันขันแข็ง จากนั้นจึงแวะกินเฟรนช์ฟรายแซ่บและนำเงินที่ได้ไปจ่ายค่าเช่าห้องที่ค้างไว้ จากนั้นจึงแวะช้อนหุ้นที่กำลังราคาดี ก่อนจะไปเปลี่ยนตำแหน่งงานเป็นเทรนเนอร์มืออาชีพ และแวะเติมความรู้เข้าสมอง วันของพงเริ่มต้นด้วยความสุดแสนจะเซ็ง เนื่องจากอีเวนต์แบบสุ่มที่มาเพื่อลดทั้งเงินและความสุขของพง พงจึงไม่รอช้าจึงแบกสังขารไปที่มหาลัยเพื่อทำการเข้าสอนเพื่อที่จะได้เก็บเงิน ก่อนจะแวะกินเบอร์เกอร์ตีนไก่ที่ร้านไก่ทอด ต่อด้วยการนำเงินที่ได้จากการสอนไปจ่ายค่าเช่าห้องที่กำลังค้างอยู่ แต่ด้วยจำนวนเงินที่เหลืออันน้อยนิดในกระเป๋า พงได้เข้าร่วมลัทธิรวยทางลัดด้วยการซื้อหวย
เหรอ
เออ
เล่นหวยเหรอ
ดับเบิลหวย หวยเดียวด้วย
ใช้เงินแบบคุ้มค่า
ก่อนจะจบวันด้วยการกลับไปนอนตีพุงที่ห้อง วันของโอมเริ่มต้นด้วยข่าวดี เนื่องจากความสุขที่เขาได้รับจากการไปดูการแข่งขันเบสบอลในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา บวกกับข่าวดีที่การลงทุนของเขาได้รับกำไรเป็นอย่างมาก โอมรีบตรงไปที่ธนาคารเพื่อทำการจ่ายค่าเช่าห้องที่ค้างอยู่ ก่อนจะเข้างานและทำงานอย่างขยันขันแข็ง หลังจากเลิกงานโอมได้ทำการแวะเติมความรู้ใส่หัว ก่อนจะฉลองด้วยการกินเซตที่แพงที่สุดในร้านไก่ทอด และไม่ลืมที่จะออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพก่อนจะจบวัน วันใหม่ของผมนั้นเริ่มต้นด้วยความสุดแสนจะเซ็งเพราะสิ่งที่ผมได้ลงทุนไปนั้น เจ๊งยับหมา แต่โชคยังเข้าข้างผม เพราะการไปดูฟุตบอลสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทำให้ผมอารมณ์ดีขึ้นอย่างมาก ผมรีบเข้าไปเปลี่ยนตำแหน่งงานของผมเป็นคนสับหมูเพื่อจะได้เพิ่มฐานเงินเดือน ก่อนที่จะเข้าไปทำงานอย่างขันแข็งเพื่อหาเงินมาใช้ ตามด้วยการไปกินไก่ทอดที่ร้านไก่ทอด ก่อนจะจบวันด้วยการไปจองตั๋วดูการแข่งขันเบสบอลในสุดสัปดาห์ ไทม์เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการมีแผนชั่วอยู่ในใจ โดยขั้นตอนที่หนึ่งของแผนนั้นคือการเก็บเงินให้ได้มากที่สุดจากการสแปมทำงาน จากนั้นจึงเข้าคอร์สโยคะร้อนเพื่อเพิ่มหลอดสุขภาพของตัวเอง แวะกินเฟรนช์ฟรายแซ่บเพื่อความประหยัด ก่อนจะจบวันด้วยการนำเงินที่เหลือไปไล่ซื้อเฟอร์นิเจอร์เพื่อที่จะได้เพิ่มหลอดความสุขของตัวเอง ตาของพงเริ่มต้นอีกครั้งพร้อมกับบางสิ่งที่เหมือนจะติดอยู่ในหัว ผมว่าทุกคนก็คงเดากันออกแล้วล่ะครับว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เพื่อความชัวร์ผมจะเปิดให้ทุกคนได้ยินอีกครั้งครับ
ไอ้อันนี้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่พอได้อยู่
ตามกูมาตามกูมาตามกูมา
ตามพี่เต้ไป
เอาเลย เออ
เออ ชื่อโบเกอร์ โบเคนเลยมึง
นั่นแหละครับ เหมือนว่าจะมีคนรู้อนาคต หลังจากนั่งเสียใจได้ไม่นาน พงก็เลือกที่จะไปสอนต่อ เสียใจเรื่องขาดทุนไปก็ไม่ได้อะไรครับ เราควรทำงานหาเงินต่อสิครับ หลังจากที่ดอยหุ้นไป พงก็ได้ไปจองคอร์สเดินปิกนิกที่ดอยจริงๆครับ อย่างน้อยๆไปดอยจริงๆ ก็ได้ความสุขกับสุขภาพเป็นของตอบแทนครับ ตามด้วยการแวะออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพ และจบวันด้วยการฉลองกินเบอร์เกอร์เซตใหญ่ที่สุดในร้านไก่ทอด ตาของโอมเริ่มต้นด้วยการถูกรีดไถจากอีเวนต์ลดเงินแบบสุ่มอีกครั้ง โดยที่ในวันนี้สิ่งที่โอมทำก็ไม่ได้ต่างอะไรจากสิ่งที่โอมทำมาก่อนหน้านี้ โอมยังคงเข้างานอย่างขันแข็ง จากนั้นจึงแวะเข้าไปเรียนเพื่อหาความรู้ใส่สมองเพิ่ม ก่อนจะแวะกินไก่ทอดที่ร้านไก่ทอด และจบวันด้วยการออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพ ในตาสุดท้ายของการเล่นนี้ ผมเริ่มต้นวันด้วยความสุขเนื่องจากการไปดูการแข่งขันเบสบอลในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากตานี้เป็นตาสุดท้าย ผมจึงเข้างานและนำเงินทั้งหมดไปลงกับคอร์สโยคะร้อน เพื่อที่จะได้เพิ่มหลอดสุขภาพของผมให้เต็ม และในตาสุดท้ายของไทม์นั้น ผมสัมผัสได้ถึงความเหลี่ยมที่กำลังคิดอยู่ในใจของไทม์ ใช่ครับ ไทม์เริ่มต้นวันด้วยการทำงานหาเงินเพื่อจะใช้ในการเพิ่มหลอดต่างๆ ทั้งการลงคอร์สโยคะร้อนเพื่อเพิ่มหลอดสุขภาพ ตามด้วยการนำเงินไปถลุงที่ห้างสรรพสินค้าเพื่อเพิ่มหลอดความสุข ก่อนจะจบวันด้วยการทำให้หลอดสุขภาพเต็มด้วยการเข้าคอร์สโยคะร้อนอีกรอบ ในตาสุดท้ายของพงนั้นเริ่มต้นด้วยความชีวิตดีเนื่องจากการไปขึ้นดอยของเขาทำให้ได้ทั้งความสุขและก็สุขภาพ ด้วยความอารมณ์ดีพงรีบไปทำการเข้าสอนเพื่อจะได้หาเงินมาใช้ในการเพิ่มหลอดต่างๆ และก่อนที่พงจะออกจากมหาลัย พงได้ทำการเข้าเรียนจนจบคอร์สที่สอง สมแล้วที่พงคือชายที่เป็นมิตรกับความรู้มากที่สุด และทิ้งท้ายไปกับเกมนี้ด้วยการเข้าคอร์สโยคะร้อนเพื่อเพิ่มสุขภาพของตัวเอง ในวันสุดท้ายของโอม ชายผู้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น เขาเริ่มต้นวันด้วยการเข้างานอย่างหนักเพื่อจะได้หาเงินมาเพิ่มหลอดต่างๆ สิ่งแรกที่เขาต้องการคือการเป็นคนที่มีความรู้เทียบเท่ากับพง และสิ่งที่สองที่เขาปรารถนาคือการมีสุขภาพที่ดี ด้วยเหตุนี้เขาจึงตรงไปเข้าคอร์สโยคะร้อนเพื่อเพิ่มหลอดสุขภาพของเขา
เรียบร้อยโชว์กราฟชีวิต
มันมันมีสิ่งที่กูไม่ได้บอกพวกมึงเว้ย มันมีมันมี
ก็คือของพิเศษใช่ไหม
มันมีโบนัสสำหรับคนที่เดินมากที่สุด
โอ้โฮ เอออย่างว่าไม่รู้
ไม่ได้เดินน้อยที่สุดเหรอ
ไม่รู้มัน ไม่แน่ใจ
ไม่เดินน้อยสุดนะ
เหรอ
เออ
จำไม่ได้เหมือนกัน ขึ้นไปอีกสี่ตัวชั้น
ค่ะ
โอ้โฮ
เงิน เอาลืมเรื่องเงินไอ้เหี้ยเผาเงินไปหมด <chuckles>
อะ อะไรวะ เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย อ๋อไอ้เหี้ยมันได้แล้วโหเหี้ยเอ้ย
ไม่นะกูลืมกินรอบนึงกูอดได้เลย
ลืมกิน
ไอ้เหี้ยชีวิตมันซบเอ้ย
มีออกกำลังกายเยอะที่สุด
ไอ้เชี่ย
โอ้โฮ
กูแม่งโยคะร้อนอย่างเดียวเลยไง ไอ้เหี้ยเอ
เนี่ยเดินสั้นที่สุด
้ย
ป้า
บัดซบเอ้ย
คนที่เล่นกล้ามแล้วทำเป็นคนไม่ดีหรอกนะ
เย
นะแพ้
้ <laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วอย่างน้อยชีวิตกูไม่ได้บัดซบสุดไอ้เหี้ยชีวิตครูบัดซบสุด
อะไรกัน
ลืมลืมแดกข้าว
มาเด็กขาปัดชนะบ้าไปแล้ว
ลืมแดกลืมลืมแดกข้าวทีเดียวมันบัดซบแบบนี้
เออเหี้ยเป็นไงเขาบอก
ลาก่อน
อาหารอาหารนะเป็นเป็นอะไรที่มันสำคัญกับชีวิตไงปัจจัยสี่ไง
ใจสี่
ใช่มึงอะมองข้ามมันไปเว้ยไอ้เหี้ยแล้วคนคนที่ลองโหลยอะกูมีสิทธิ์ไปสอนเขาด้วยเหรอวะ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยชีวิตมันซบพอกันอะ
มันต้อง work life balance
ไอ้เหี้ยแต่สองพันห้ากับสองพันนี่มันต่างกันเยอะอยู่นะ
โอ้โฮ
ก็เยอะ สองพันห้าสองพันหกสองพันเจ็ดนะนั่นสองพันอยู่คนเดียวเลย
เหี้ยนี่นี่ขนาดทรงครู
รายการอาจารย์
ทรงครูนี่มันมาแต่แรกนะแบบมันดูมันดูแบบรอดนะไปมาแพ้ไม่น่ารอด
มึงมึงดูมึงดูทรงยังไงไอ้เหี้ยแดกลืมแดกข้าว
ไปไปดีกว่าไอ้เหี้ยนี่แหละชีวิตบัดซบ ของอาจารย์กับเด็กสถาปัตย์ ไอ้เหี้ย ลาก่อนทุกท่าน
ลาก่อน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอร์สการใช้ชีวิตแบบรวบรัดของพวกเรานะครับ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็สามารถกดไลค์กด subscribe หรือว่าทิ้งคอมเมนต์เป็นการแนะนำติเตียนเอาไว้ข้างล่างได้นะครับ แล้วก็สิ่งเดียวที่ผมจะบอกต่อไปนี้ก็คือเอ่ออย่าลืมกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นแบบพง แล้วก็ขอบคุณที่รับชมครับ